มาดูแก๊งน้องหมานะครับเขาแกล้งกันนะครับ ไม่รู้มาจากไหน สีเหมือนกันขนุนเลยครับสายพันธุ์เดียวกันแน่เลยนะมาล่านะมาล่า ดูพี่สีเหมือนกันเลยอ่ะ นึกว่าเป็นเพื่อนกันนะ เอาเมื่อกี้ยังไม่กินเหรอฮะ โอ้ ดูเขาเล่นกันนะครับ อยากเล่นแม่ไม่ให้ไป <laughs> ก็เลยนอน <laughs> โอ้ยก็ตอนแรกเล่นอยู่ดีๆเนาะโดนจับมัดปุ๊บก็เลยนอนไม่มีอะไรทำเอ้าเหมือนเราโดน <laughs> ไปไม่ได้ก็เลยนอนแทนนะฮะ นี่ก็ซนไม่ใช่เล่นนะครับกว่าพี่หนูนาจะจับได้เนี่ย คือรัดหน้ารัดหลังกับอดิศรนะถึงได้จับนางได้ เมื่อเช้านางแบบเคินอะไรไม่รู้นะครับ ไม่เคยได้ยินเสียงเห่าก็ได้เห่าเมื่อเช้านะครับ
ฝรั่งน้อยครับ
นี่ฝรั่งน้อย <laughs> ตัวนี้กินหรือยังอ่ะพี่ โนอาเขากินข้าวยังเอ่ย ยังเหรอ
อยากเอาอาหารไว้ให้
อยากลงมาเล่นเหรอ เดี๋ยวเก็บเงินซื้อก่อนนะเดี๋ยวหาเพื่อนให้ <laughs> มีอยู่หรอกแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นก็เลยยังไม่เอาก็ เคลียร์พวกประกอบประกันรถก่อน <laughs> นี่รถ
ถ้ามีก็ต้องเตรียมเก็บของบ้านให้เรียบ
<laughs> ถูก
กัดทุกอย่าง
จริงเหรอพี่
กัดไม่พอล่างอีก
เดี๋ยวประกันรถกระบะก็ถามหานะครับ ถ้าเอาน้องหมาก็ไม่ได้จ่ายค่าประกันละครับ ให้พ้นประกันรถไปก่อนนะครับ ตอนนี้เพิ่งต่อไปคันหนึ่งนะครับคันแดง กระบะนี่ อีกครับ กระบะก็ใกล้แล้วนะฮะ <sighs> ดูเขาเล่นกันเนาะ โอ้โห แน่แน่อย่าแกล้งกัน ขนุนโดนแกล้ง นั่น ขนุนโดนแกล้งแต่ก็เล่นกับเขานะครับฟันกุ๊บนะฮะ ดูแม่แต้มนอน แม่แต้มนอน ฝั่งนู้นใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตอเอาไปแล้วตอนนี้กำลังปรับ หน้าดินให้มันเสมอกันนะครับพวกตอไม้นะครับ พวกตอไม้ ดูการปรับพื้นที่ ข้างล่างเป็นคนดูแนวให้นะครับ ข้างบนก็ปูกระเบื้องนะครับ ต้องดู แดดร้อน ขยับพัดลมแป๊บ ได้ยินเสียงนกอยู่บนต้นไม้ครับอยู่นู่น จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งกอไผ่นู่นนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีน้ำนะน้ำแห้งเหลือแต่โบกบวกนั้นนะฮะ น้ำแห้ง เสียงนก ไพเราะเพราะพริ้งนะฮะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ adisornfamily ด้วยนะครับพี่ๆนะฮะเดี๋ยวเราปักหลักอยู่ที่นี่จนถึงนู่นแล้วครับ เที่ยงนะครับ ช่วงบ่ายก็เดี๋ยวตามไปมุกดาหารเนาะ ก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้แอดอดิศรด้วยนะครับ